สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเลี้ยงจิ้งหรีดกันนะคะ หลังจากเราเลี้ยงจิ้งโก่งไปหลายคลิปแล้วเนาะ อัปเดตในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดของนี้ตอนนี้ ปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ เลี้ยง หลายแบบขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของรังไข่ เนื่องจากว่าตอนนี้จะเจอปัญหา แดดไม่มี แล้วก็ตอนนี้ แดดสำหรับตากแผงไข่ ไม่เพียงพอค่ะเพื่อนๆเชื้อโรคตอนนี้จะมาตามแผงไข่เยอะนะ ตอนนี้เขาเข้าห้องแลบเรียบร้อย ตรวจสอบค่าเรียบร้อยนะ ผลที่ได้ก็คือแผงไข่นี่แหละ แล้วก็ในเรื่องบ่อเลี้ยงแต่มันทำความสะอาดได้ไง เราล้างได้อะไรได้ แต่แผงไข่เนี่ยล้างไม่ได้นะคะ มันจะเปื่อยทิ้งไปเลย ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่น้านิดทำก็คือเอาแผงไข่ไปย่างไฟ ย่างทีละใบนี่แหละค่ะ ทีนี้มันจำนวนเยอะ บ่อมันหลายบ่อ จำนวนมันหลายร้อยใบ เผลอๆเป็นพันใบนะแต่ละรอบนะ ก็เลยปรับเปลี่ยน ในเรื่องของการเรียงแผงไข่นะ จะทำเป็นชั้นคอนโดอิงแบบนี้ เนี่ยตามภาพแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ที่ฟาร์มก็จะมีในเรื่องของแม่หนอนขนบินมา แล้วก็มาวางไข่ กลายเป็นหนอนขนอยู่ในบ่อแล้วก็กัดกินแมลงเราด้วยนะ ก็เลยปรับเปลี่ยนการเลี้ยง หากท่านไหนที่เลี้ยงอยู่ แล้วเจอปัญหาหนอนขนทำวิธีนี้ได้ค่ะ เราก็คอยเก็บกวาดนะเพื่อน เก็บกวาดแล้วก็ดูตามแผงไข่ว่าแม่หนอนมีไหม ไอตัวหนอนมีไหม ก็กำจัดทิ้งไปเรื่อยๆนะ มันก็จะหมดไป ทีนี้ในเรื่องของพืชผักก็ใส่แบบนี้ได้ เราก็คอยทำความสะอาดเอานะ การเลี้ยงมันจะปรับเปลี่ยนไปได้ตามอุปสรรค แล้วก็ตามปัญหาที่เราเจอนะคะเพื่อน หลายๆคลิปนี้มันก็จะต่างกันออกไป เนื่องจากแต่ละรอบมันเจอปัญหาไม่เหมือนกันเนาะ ศึกษาสงสัยตรงไหนก็ทักถามกันเข้ามาทางข้อความได้จ้ะ